ในเรื่องของ World Skill Asia ครั้งที่สามนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยถือว่าเราประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะเราได้ทั้งหมด สิบสอง เหรียญเลยนะคะโดยมีเหรียญทองทั้งหมด สาม เหรียญนะคะเหรียญเงิน ห้า เหรียญนะคะแล้วก็เหรียญทองแดงสามแล้วก็ยังได้รางวัลที่เป็นรางวัลพิเศษในเรื่องของฝีมือยอดเยี่ยมอีกหนึ่งเหรียญด้วยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแพ้ชนะเนี่ยก็เป็นส่วนไม่ได้สำคัญที่สุดนะคะแต่วันนี้เนี่ยเป็นเป็นเวทีที่น้องๆของเราจะได้ ได้มีโอกาสได้พัฒนาตัวเองเข้าสู่เวทีระดับเอเชียระดับโลกและได้ทำให้ คน ทั่วโลกได้เห็นถึงศักยภาพของคนไทยนะคะว่ามีศักยภาพในการที่จะมีความสามารถนะคะในการที่จะพัฒนาอาชีพให้ได้มีความให้ได้มีระดับมาตรฐานสากลและก็เป็นที่ยอมรับนะคะในเรื่องของโดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะแรงงานต่างๆที่จะสู่เศรษฐกิจใหม่ในโลกของการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะวันนี้ก็เป็นความสำเร็จอย่างมากนะคะแล้วก็เราก็ได้รับความสนับสนุนอย่างมากทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังความสำเร็จไม่ว่าจะเป็น ท่านอธิบดี กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะตลอดจน ทีมงานกระทรวงแรงงานทุกท่านท่านปลัดนะคะตลอดจนไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะซึ่งก็ได้ทุ่มเทนะคะในการที่จะฝึกน้องๆนะคะสปอนเซอร์นะคะที่ดูแลเรื่องของ ขวัญและกำลังใจน้องๆนะคะในเรื่องของงบประมาณต่างๆนะคะ ทุกๆคนวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของน้องๆแล้วก็ความสำเร็จของความภาคภูมิใจของคนไทยในวันนี้ด้วยค่ะ World Skill นะคะซึ่งจะเกิดขึ้นนะคะในเดือนกันยายนที่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะคะก็ถือว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งเวทีระดับโลกเลยนะคะวันนี้น้องๆก็ได้ผ่านเวทีอาเซียนแล้วหลายๆอาชีพก็หลายๆหลายๆสาขาแล้วกันนะคะที่เราได้ส่งครั้งนี้ก็คงจะส่งไปอีกครั้งหนึ่งนะคะในระดับ ในในใน World Skill ที่ไอเซี่ยงไฮ้ค่ะเราก็ไม่ธรรมดานะคะเพราะเราส่งไปทั้งหมด สิบสอง สาขา สิบหก สาขาแล้วเราได้ทั้งแล้วเราได้เหรียญกลับมาทั้งหมดเอ่อหลักสิบสอง สาขานะคะก็แสดงว่าคือวันนี้เนี่ยเอ่อ เอ่อไม่ใช่เป็นเวทีแรกแต่ว่าทุกๆปีเราก็ได้เหรียญกลับมาตลอดแล้วปีนี้ก็ได้มามากอย่างอย่างที่ไม่เคยได้มากมากกว่ามากมากกว่ามากกว่าปีก่อนๆนะคะแล้วก็เอ่อก็ทำให้อย่างน้อยชาวต่างชาติก็ได้เห็นเลยว่าทักษะหลายๆอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมันเป็นซอฟต์ซอฟต์พาวเวอร์ด้วยของคนไทยด้วยเรื่องอาหารด้วยเรื่องของเป็น tech เอ่อ mechatronic ด้วยนะคะซึ่งแน่นอนที่สุดในเรื่องของนักลงทุนต่างๆในอนาคตเนี่ยที่เขาจะมาลงทุนในประเทศไทยเราก็ต้องเห็นแล้วว่าวันนี้คนไทยเราเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาอาชีพต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น mechatronic เองเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เองเรื่องของช่างต่างๆนะคะซึ่งหรือในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆมิติของเทคโนโลยีในเรื่องของ หุ่นยนต์ก็ตามการซ่อมตัวถังรถก็ตามหรือระบบการเดินไฟฟ้าในอาคารซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะมีอุตสาหกรรมหรือหรือธุรกิจใดๆก็ตามมันเป็น skill ที่จำเป็นต้องมีนะคะเพราะฉะนั้นก็ในการที่จะต่างชาติที่จะมาลงทุนก็ต้องเชื่อมั่นว่าวันนี้เนี่ยกระทรวงของเราเนี่ยได้ให้ความสำคัญและก็พยายามที่จะพัฒนากลุ่มอาชีพต่างๆเหล่านี้ซึ่งมีมากกว่านี้นะคะแต่ว่าอันนี้คือที่เรากำลังจะพูดว่าได้รับการที่ไปส่งทั้งหมดนะคะก็มีหลายๆสาขานะคะที่เหมือนกับว่าเรียกว่าโค่นแชมป์ใช่ไหมคะเราโค่นแชมป์นะคะก็ นะคะก็ชนะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศ ที่เคยญี่ปุ่นเกาหลีนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นโดยเฉพาะยิ่งเรื่องสาขาแมคคาทรอนิกส์นะคะซึ่งก็ถือว่า ก็เรียกว่าได้โค่นแชมป์นะคะก็ถือว่าเป็นความตั้งอะไรล่ะ ทุ่มเทนะคะแล้วก็การพัฒนาศักยภาพของเราอย่างต่อเนื่องนะคะก็จะมีอีกหลายๆสาขาน้องๆวันนี้แม้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้รางวัลก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะคะแต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆแต่ว่านั่นคือประสบการณ์ของเขาซึ่งคิดว่าในเวทีต่อไปเขาก็สามารถที่จะนำความภูมิใจให้กับคนไทยได้เช่นเดียวกันค่ะ